สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ ป้าเพ็ญจะพามาดู จะรีวิวอะไรให้ดูนี่ วันนี้ไป แฟรงก์เฟิร์ตมาไปทำพาสปอร์ต เลยได้ขนมมาเยอะแยะเลย แคบหมูด้วยอันนี้แคบหมู น่าสวยเลย ถุงนี้5 ออยถุงละ5 ออยกินไปแล้วนี่ที่เหลือ นี่ได้ขนม หม้อแกงมา2แพ็ค อันนี้2แพ็ค นี่แล้วก็ได้พระเอกมาปลาส้ม เหมาเข้ามาเลยนี่ ปลาส้ม2แล้วก็ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มอีก2 ปลาส้ม2แพ็คปลาทูเค็ม2แพ็คนี่ปลาส้มกินไปแล้ว แกะไปแล้ว สวยอร่อยมากเลย ไม่แพงแล้วก็ได้นี่มานี่ ไม้เห็นป่ะน้ำปลาร้า ของไม้พี่ลมพร ตอนแรกว่าจะเหมาเข้ามาหมดแล้วเกรงใจเขา เขามีประมาณ10ขวดวางอยู่เลยเอามาสัก 3-4 ขวด เหมาหมดอันนี้อยู่ในครัวข้างล่าง รีวิวเสร็จก็จะขนขึ้นข้างบน ขนมนี่เนี่ยเอามา กี่แพ็ค กินไป2ให้ลูกไป2โอ้ย6แพ็คอะเอามาแพ็คละ6ออย นะแพ็คละ6ออยลูกเอามา6แพ็คเลย เอาให้ลูกสาวกับ ลูกเขยไปอย่างละแพ็ค หม้อแกงแพ็คหนึ่งแล้วก็ขนมชั้นแพ็คหนึ่งให้เขาไป นอกจากนั้นแม่เอามากินบ้าน ลูกสาวเขาไปส่งไง ไปส่งทำพาสปอร์ต ไปทำพาสปอร์ตรอบนี้ ได้10 ปีเลย คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว <coughs> ที่กงศูนย์ <laughs> นู่นแหละกลับไปอยู่ไทยแล้วพอจะ หมดอายุตอนนี้แล้วก็ม่องเท่งก่อนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยโอ้ยชอบมากเลยน้ำปลาร้า ไม้เนี่ยอยากเหมาเข้ามาหมดจังเลยก็ผัวก็ยืน อยู่ด้วยลูกยืนอยู่ด้วยเอาไม่กล้าแค่นี้เขาก็ยังหัวเราะเลยแต่เขาก็ไม่ได้จ่ายให้นะ จ่ายเอง หมดเยอะเลยหมดไปเป็นร้อยเลยวันนี้จ่ายค่าพาร์ทอีก50 ออย ถ้าทำ10 ปีแล้วเขาจะเก็บ ค่าธรรมเนียม50 ออยโร กระดาษอะไรเขาก็ไม่ต้องเอาแล้วแค่ปริ้นออกมาใบหนึ่งแล้วก็กรอกก็ไปเอาไปกรอกที่นู่นอีกใบหนึ่งแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาใบอะไรแล้วก็บงก็บี้สมนงสมโนครัว อะไรเขาก็ไม่เอาแล้ว รุ่นใหม่ออกมานี่ อะไรไม่เอาสักอย่างหนึ่งอ่านแม่นุ่งยังเขายังไม่เอาเลย อยู่ที่นี่นะใบที่เราอยู่ที่นี่เขาก็ไม่เอา ก็แค่ไปถึงก็กรอกแค่ข้อความในบัตรประชาชน แค่ใบเดียวเองแค่นั้น เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตอนที่เราทำ Termin เราปริ้นออกมาใบหนึ่งกรอกแค่ใบเดียว ก็ตามแบบ ในนั้นเลย ในที่อยู่ไทยเราเลยเขาเอาแค่กรอก เมื่อก่อนนั้นเขายังเอาสมนงสมโนครัวก็บงก็บี้อะไร เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาแล้ว ดีจังเลยเร็วด้วยอ่ะ ไปถึงก่อน Termin เป็นชั่วโมงเขาก็เรียกเข้าไปเลย ก็ไปล้างมือไปตรวจ วัด อุณหภูมิไปกรอกข้อความกระดาษใบเดียว ถึงเช้าด้วย Termin มี10โมง15ไปถึงนู่น9โมง เขาก็เรียกเข้าไปเลย แล้วก็แป๊บเดียวเองล่ะเสร็จเลย ไม่ถึง10 นาทีไหม ดีจังเลย โอเคนะทุกคน ป้าเพ็ญเอามารีวิวให้ดูว่ามีอะไรมั่งแค่นี้แหละได้ขนมมากิน ดีใจมากๆเลยที่ได้ ปลาทูเค็มมาแล้วก็ ปลาส้มมา แล้วก็ปลาร้าเนี่ยดีใจมากไอ้ตรงนี้เนี่ย ไปจากบ้านไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตก็นู่น ประมาณ150กิโลอ่ะไม่ใช่ใกล้ๆนะ ไปไกลเลยอ่ะ กว่าจะถึง โอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักกันนานๆนะคะ จุ๊บจุ๊บ